สวัสดีครับมาพบกับผมจากจักรจี้กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา unboxing ต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมครับ โอ้โหสำหรับสาวกหรือว่าแฟนของ Apple จะต้องมีครับ iXpand Flash Drive โอ้ย มันคือ Flash Drive ที่สามารถใช้กับ iPhone และก็ iPad ได้ครับ โอ้โห ขออุปกรณ์นะครับ มีดส้อมเฮ้ยหวาดเสียวเหลือเกิน เหมือนกล่อง เอส ดี card ยังไงก็ไม่รู้สิครับช่วย มามาแล้วครับ ไม่เหมือนใครเลยนะฮะ ด้านหลังครับ ด้านหลังเขาก็จะบอกว่าอ๋อสามารถแงะออกมาได้นะครับ ดันมันออกมาครับ พอมันเผยอออกมาหน่อยแล้วเราก็สามารถเอาตัว Lightning Port เนี่ยไปเสียบเข้ากับก้นของ iPhone แล้วก็ iPad ได้นั่นเองนะครับช่วย นี่ฮะ นี่คือตัว Flash Drive นะครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ครับ คือถ้าเกิดไฟสีเขียวขึ้นบอกว่าชาร์จเต็มแล้ว ไฟสีส้มกำลังชาร์จอยู่ ไฟสีแดง low battery นะครับ ให้เสียบเข้ากับ ยู เอส บี port นะฮะ แสดงว่า flash drive ตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้พลังงานเหรอ คือการที่ flash drive จะใช้กับ iPhone แล้วก็ iPad ได้เนี่ยนะฮะ flash drive ตัวนั้นเนี่ยจะต้องมีไฟด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะตัว flash drive ตัวนี้จะมีการเก็บไฟเอาไว้อยู่ในระดับหนึ่งได้นะครับ แกะดูด้านบนก่อนครับชุ้งอันนี้คือพอร์ต ยู เอส บี แบบปกตินะครับ เอาไว้เสียบ Computer เสียบโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ ใช้ทั้งชาร์จไฟ แล้วก็ใช้ถ่ายเทข้อมูลนะฮะ อ่านเขียนข้อมูลนะฮะ import export ไฟล์บน Computer แล้วก็โน้ตบุ๊กของคุณได้นะครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็น Lightning Port นะฮะ ที่เอาไว้เสียบกับ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ แงะมันออกก่อนหน่อยนึง แล้วเราก็ไปเสียบก้นของ iPhone แล้วก็ iPad ปั๊บ นี่แค่นี้เองฮะ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะ transfer ไฟล์นะฮะลงบน flash drive ตัวนี้นะครับ หรือว่าอ่านไฟล์ใน flash drive ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ โอ้ work ใครมี iPhone iPad คราวนี้แหละ เป็นอุปกรณ์ที่คุณห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ว่าแล้วก็ จบการ unbox แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ <laughs> ได้ของฟรี